คุณผู้ชมมาดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะคะ ปรากฏว่ามีนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยค่ะไปพลัดตกจากน้ำตกหน้าเมือง2อำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีแล้วก็เสียชีวิตนะคะ เป็นการเข้าไปเที่ยวแล้วก็พลาดตกลงไปเสียชีวิตขณะที่เข้าไปถ่ายภาพที่บริเวณโขดหินด้านบนค่ะ ฝ่ายปกครองเจ้าหน้าที่ตำรวจอาสาสมัครกู้ภัยและเจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเกาะสมุยร่วมกันดำเนินการลำเลียงร่างของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติติดค้างอยู่ภายในแอ่งน้ำของน้ำตกชั้นที่ 4 นำออกมาจากพื้นที่เกิดเหตุนะคะก็ใช้เชือกและก็อุปกรณ์กู้ภัยเฉพาะทางเนื่องจากเป็นพื้นที่หน้าผาสูงแล้วก็มีความลาดชันใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงแล้วก็นำร่างลงมาด้านล่างเพื่อส่งแพทย์เวรโรงพยาบาลเกาะสมุยตรวจสอบการเสียชีวิตค่ะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 5 มกราคม 2569 นะคะพันตำรวจตรีชยุทธ ตุลาโชติกุลสารวัตรสอบสวนสภ.เกาะสมุยได้รับแจ้งโดยบอกว่ามีนักท่องเที่ยวประสบอุบัติเหตุพลัดตกจากน้ำตกหน้าเมือง 2 พื้นที่ตำบลหน้าเมืองอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีผู้เสียชีวิตคือนายอเล็กซิเวอร์โกอายุ 22 ปีสัญชาติฝรั่งเศส จากการตรวจสอบเบื้องต้นพบนะคะว่าผู้เสียชีวิตลื่นพลัดตกจากน้ำตกชั้นที่ 5 ส่งผลทำให้ร่างตกลงไปยังแอ่งน้ำบริเวณน้ำตกชั้นที่ 4 แล้วก็เสียชีวิตในที่เกิดเหตุค่ะ ซึ่งจากการสอบถามข้อมูลผ่านล่ามภาษาต่างประเทศระบุว่าก่อนเกิดเหตุผู้เสียชีวิตเดินทางมาเที่ยวที่น้ำตกหน้าเมือง2พร้อมกับแฟนนะคะแล้วก็เดินไปที่บริเวณน้ำตกชั้นที่ 5 จากนั้นออกไปถ่ายภาพบริเวณโขดหินแต่ว่าลื่นค่ะทำให้ทั้งสองเนี่ยพลัดตกลงมาแฟนสาวเนี่ยสามารถคว้ากิ่งไม้เอาไว้ได้ทันส่วนผู้เสียชีวิตถูกกระแสน้ำพัดตกจากหน้าผาลงไปด้านล่าง หลังเกิดเหตุค่ะแฟนสาวของผู้เสียชีวิตก็รีบเดินลงจากน้ำตกเพื่อแจ้งผู้ประกอบการร้านอาหารที่อยู่ด้านล่างแล้วก็ประสานขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ค่ะ
ผู้เสียชีวิตนะคะกับแฟนนะคะก็ได้ขึ้นไป เที่ยวบนน้ำตกนะคะแล้วก็จะถ่ายรูปกันแต่พอดีลื่นตกหน้าผานะคะแต่ว่าแฟนสาวนะคะก็ได้จับต้นไม้ไว้ทันก็เลยไม่ร่วงลงไปแต่ว่าแฟนหนุ่มก็ได้ร่วงตกลงมาแล้วคาดว่าน่าจะเสียชีวิตค่ะ
ขณะนี้ร่างของผู้เสียชีวิตอยู่ระหว่างการตรวจพิสูจน์แล้วก็ดำเนินการตามขั้นตอนทางกฎหมายนะคะแล้วก็ประสานให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมไปถึงสถานเอกอัครราชทูตฝรั่งเศสแจ้งให้กับญาติของผู้เสียชีวิตทราบต่อไปค่ะ เจ้าหน้าที่ฝากเตือนนักท่องเที่ยวนะคะโดยเฉพาะชาวต่างชาติต้องใช้ความระมัดระวังในการท่องเที่ยวแหล่งธรรมชาติหลีกเลี่ยงจุดเสี่ยงแล้วก็คำนึงถึงความปลอดภัยเป็นสำคัญเวลาไปเที่ยวน้ำตกด้วยนะคะ